สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางโอเค นะครับ ก็วันนี้ถ้าเป็นทาง channel YouTube จะเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับเช้าวันที่ยี่สิบสอง เมษายนยังนึกเดือนไม่ออกนะครับ ก็มาชมรีวิวกันทุกวันนะครับที่ channel ครูเอกนะครับชั้นเรียนซึ่งเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับในการทำนายหมายเลขโทรศัพท์มือถือนี่ครับโอเค ที่ครูเอกตั้งชื่อว่าเป็นเลขพยากรณ์ว่ามันเป็นการทำนายเนาะ การทำนายก็คือการทำนายนะครับ ส่วนคำว่าแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยก็คือมันก็มีส่วนในทางนั้น ผมส่วนตัวผมชอบอะผมก็จะมองว่ามา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นครับ เพราะว่าเหมือนการพยากรณ์ทั่วไปเนาะมันก็ไม่ได้มีแบบเต็มร้อยเต็มอะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราเพราะคน คนไทยอ่ะกับความเชื่อมันเป็นของคู่กัน นะครับเพราะว่า อย่างน้อยอย่างน้อยๆนะครับเป็นเรื่องของกำลังใจ กำลังใจว่าแนวทางที่ฉันกำลังเลือกแนวทางที่ ฉันกำลังเอาไปมองเนี่ยมันจะ ช่วยให้กำลังใจเนี่ยมีกำลังใจที่ดีในการทำงานในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่สำหรับแนวทางครูเอกก็คือถ้าเกิดว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เลขมันเป็น ส่วนเสริมกำลังใจของเราว่าอ๋อแนวทางเนี่ยเรามองแล้วเอาเป็นทางนี้ก็ไปทางนี้แหละ ตั้งใจทำไปด้วยมันจะยิ่งเพิ่มพูนทวีความ เรียกว่าอะไรอะฟันฝ่าอุปสรรคไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามผมเชื่อว่าถ้าคนเราตั้งใจมันต้องสำเร็จนะครับเลขก็เป็นส่วนมุมมองอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับผมอ่ะโอเค มา วันนี้ก็น่าจะเป็นเลขที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์หลายๆหลายๆคนที่เห็นคำกำจัดความของคุยที่ตั้งไว้ว่า ยอดนักสร้างโอกาสนะ อ่ายอดนักสร้างโอกาส คือพอเห็นเลขเนี้ย ผมเห็นเลขสามเก้าทีไรผมชอบนึกถึงเลขนี้ในยุคแรกๆที่คุยมองเห็นเกี่ยวกับเลขของ สามเก้าเก้าสามเนี่ยนะ อ่าคุยจะได้คำแรกที่คุยได้เจอคือคำว่าชัยชนะ ชัยชนะเลยนะ ก็คือมันเหมือนกับแบบ พูดให้เรามองเห็นว่ามีเลขนี้เราจะชนะ เราจะเราชนะเลยแหละไม่ใช่ว่าจ่าแล้วเราชนะ แต่ถ้าแพ้มันเกิดจากอะไร นะครับครูเอกเป็นคนแปลกๆนะในในยุคนั้นก็เป็นคนแบบ จะบอกว่าเทาๆก็ได้ แต่เนื่องจากว่าก็อยู่ในช่วงที่อยู่ในกระแสของตลาดอยู่พักใหญ่นะครับประมาณ สองสาม ปีแรกๆอ่ะเพราะว่ากระแสเขาก็มาแบ่งโซนเลขอะไรพวกนี้แต่ครูเอกก็เป็นคนที่แบบเราเป็นนัก จะบอกว่าตัวเองก็เป็นแบบ เรียนสายวิทย์มานึกออกใช่ไหมเรียนสายวิทย์มาแล้วเรามีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันต้องพอที่จะพิสูจน์ได้และมีแนวทางที่เป็นไปได้ทำไมมันถึงเป็นเลขนี้ทำไมถึงเป็นแนวทางแบบนี้ ก็เลยศึกษาจริงจังแล้วก็มองเห็นภาพ มองเห็นภาพว่าสามเก้าเนี่ยเขามาเจอกันเขาเป็นคนที่กล้าที่จะเข้าไปเผชิญเส้นทางใหม่ๆนึกออกใช่ไหมกล้าที่จะเข้าไปเผชิญเส้นทางใหม่ๆนั่นคือมันก็คือ เลขที่มันสร้างโอกาสได้เก่ง และกลุ่มเนี้ยผมครูเอกก็เลยใช้คำว่าสร้างโอกาสแทนที่จะเป็นคำว่าชัยชนะนะ เพราะถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าเราไม่คว้าเนี่ย มันก็ไม่ชนะถูกไหมแต่ถ้ามีโอกาสเอาตัวเราผลักเข้าไปในนั้นด้วย มันก็มีโอกาสชนะสูง แต่ครูเอกจะไม่บอกว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ครูเอกจะบอกว่า มันมีโอกาสชนะสูง แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าอย่าไปมองว่าเลขมันต้องชนะคือเมื่อไหร่ที่เราตั้งความหวังไว้สูงว่ามีเลขนี้แล้วมันจะต้องชนะทุกครั้งเนี่ย เหมือน เรียกว่าอะไรมันเสียใจเวลาเสียใจมันเสียใจหนักนะ <laughs> เวลาได้อะไรแล้วมันไม่ได้เนาะแล้วแบบตั้งคาดหวังมันต้องได้แล้วมันไม่ได้มันเสียใจนะ เออ <laughs> ผมผมเข้าใจนะ เพราะนั้นให้มองว่าเลข สามเก้าเก้าสามนี่เป็นเลขของการสร้างโอกาสเราไปคว้ามันมามันได้นึกออกใช่ไหมครับอ่าโอเคแล้วกลุ่มเนี้ยทีเด็ดตรงที่ว่า มันมีห้าเก้าเป็นท้ายด้วยแล้วห้าเก้าเมื่อวานเราก็คุยกันมาแล้ว ว่าแนวทางเขาเป็นอะไรยังไงครับเดี๋ยววันนี้เรามา ปรับจูนกันว่าเออโอเคเลขกลุ่มเนี้ยตามลำดับนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตามตำแหน่งต่างๆอ่าถ้าในชั้นเรียน จะเข้าใจดีนะครับว่าเลขตามลำดับจะเป็นแบบไหนมาที่มาอย่างไงส่วนทางช่อง YouTube ก็เอาคำอธิบายแล้วกันนะครับโอเคนะครับมาที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้มีอยู่เลขอยู่สามคู่ด้วยกันก็มีสาม เก้า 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 สาม สาม เก้า สาม ห้า ห้า สามแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับใครอยากดูเลขคู่ก็ตามไปดูได้ส่วนเลขสามตัวก็จะเป็นเก้า สาม ห้า ห้า สาม เก้าแล้วก็สาม ห้า เก้า เก้า ห้า สามนะครับใครอยากดูเลขกลุ่มสามตัวแบบ แยกออกไปอีกก็กลับไปดูได้ครับเลขสองตัวเลขสามตัวในคู่เอกทำไว้ครบหมดแล้วนะครับอ่ะมาถึงเลขของเราเลขสี่ตัวของเรานะครับก็มี เก้า สาม ห้า เก้า ครูเอกขอพูดที่ท้ายก่อนนะครับว่าเป็นนักยอดนักสร้างโอกาสอย่างไรนะครับเมื่อวานเราคุยกันแล้วเลขเก้าคือคนที่ก้าวท้ายครับตัวตนเป็นคนที่ชอบมองอะไรที่มันแบบทางออกใหม่ๆความไม่เหมือนใครความแปลกความแตกต่างนะครับนั่นคือข้อดีข้อด้อยคือคุณคิดไม่เหมือนคนอื่น บางคนก็อาจคิดว่าคุณเพี้ยนคุณอะไรไม่สนใจคนอื่นบ้างประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง ไม่ครอบยึดติดกับอะไร นะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณเนี่ย ไม่สนใจอะไรเลยอะไรเงี้ยในสิ่งรอบข้างสนใจแต่ตัวเองอันนั้นก็เป็นด้านด้อยไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนดี คุณก็คงไม่ทำด้านไม่ดีนึกออกใช่ไหมอ่าตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งห้าคือไอ้สิ่งที่คุณคิดกว้างไกลมากมาย นู่นนี่นั่นที่คุณคิดมาเยอะๆเนี่ย คุณมักจะเอามันจับไปใส่กรอบจับไปใส่รูปแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็เหมือนคุณเตรียมพร้อมอ่ะเหมือนมาม่าพร้อมดื่มอ่ะเฮ้ยมาม่าพร้อมดื่ม <laughs> มาม่าพร้อม พร้อมกินอ่ะ อ่าคุณเหมือนคุณรู้ว่าไอ้ไอ้เลขเก้าคือเอ๊ะทำยังไงแป้งมันถึงจะเป็นเส้นถ้ามันแห้งคือคือคิดมันหลากหลายแล้วเสร็จปุ๊บคุณเอามาใส่ห่อ ไว้พร้อมคุณก็จะออกมาใช้นี่คือคนที่ห้าเก้าผมมองมองว่า ผมชอบห้าเก้าท้าย มากกว่าเก้าห้าท้าย นิดนึงตรงที่ว่าแนวคิดคุณกว้างแต่คุณรู้ว่าคุณจะใช้ยังไง แต่ถ้าเป็นเก้าห้าท้ายเนี่ย คุณจะมองรูปแบบก่อนว่าจะเป็นอย่างไรคุณจะจัดแจงก่อนนะว่าคุณจะเลือกมองอะไร แต่คุณจะสามารถใช้ได้หลากหลายในแนวทางที่คุณเลือกแล้วมันจะต่างกันนิดนึงตรงนี้นะครับส่วนแต่ส่วนตัวผมก็เลยชอบห้าเก้าท้ายมากกว่านิดนึงตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสามครับเป็นเลขสามสิ่งที่คุณคิดคุณทำคุณเตรียมเพื่อจะพร้อมใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่าถึงเวลา คุณเอาออกมันมาใช้แบบเต็มที่เต็มศักยภาพ คือเหมือน คุณเหมือน จังหวะไงให้เรานึกถึงจังหวะปืนกลดีกว่า <laughs> จังหวะปืนกลดีกว่า คือปืนกลมันมาจากห้าเก้าคุณรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะไปต่อสู้ต่อสู้ไงคุณรู้ว่าต้องใช้ใช้วิธีไหนคุณเอามาตั้งปุ๊บ อ่าไอ้เลขสามเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบ ใส่กระสุนแล้วเตรียมกดยิงอ่ะ <laughs> นึกออกไหมกดเมื่อไหร่ก็ปุ๊บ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 ไปเลย นั่นคือผมมองว่าสามห้าเก้ามันจังเป็นเป็นลักษณะของคนที่มีแนวคิดที่พร้อมที่จะไปลุยตลอดเวลา ในแนวทางของตัวเองอ่ะคุณพร้อมปุ๊บก็มาตั้งปุ๊บ คุณรู้ว่าอะไรควรจะทำแบบไหนอะไรไงแนวคิดคุณมันค่อนข้างจะออกไปแนวที่ สร้างสรรค์แต่แบบว่าสร้างสรรค์แบบ สร้างสรรค์แบบพร้อมใช้อ่ะ อืม เหมือนเวลาใครถามอะไรแล้วว่าเอ้ยจะกินอะไรดี โหคุณคุณจะไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ได้นะคุณจะเป็นคนแบบว่าอันนี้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 นี่ ถ้าเลือกอันไหนได้ฉันกินอันนั้น นึกออกใช่ไหมมันจะแบบเวลาคนฟังรู้สึกเออไอ้นี่มันมีแนวเว้ย ไม่ไม่น่าเบื่อไม่รำคาญ <laughs> นึกออกใช่ไหมแต่คุณมีความชัดเจนในตัวเองพอสมควรว่า ก็บอกมารู้อยากกินอะไรเนี่ยบอกนะอยากกินกะเพราอยากกินข้าวผัดอยากกิน สุกี้อ่าอยากกินเนี่ยมีแนวแน่นอน อ่าพาไปได้ไหมถ้าพาอันไหนไปไหนได้ไปอันนั้น คือจบ มันมีความชัดเจนไกลๆด้วยแต่ก็ไม่ใช่แบบว่า ถามแล้วกินอะไรไหมกินอะไรก็ได้มันคือไม่ได้เพี้ยนขนาดนั้นอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมครับผมนึกเป็นว่าถ้าอะไรที่เกิดขึ้นได้คนเลขนี้พร้อมจะทำ พร้อมจะลงมือ เพราะ ตัวเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วในลักษณะไอเดียในหัวมีพร้อมอยู่แล้ว นะครับแล้วข้อดีหนักกว่านั้นอีกในกลุ่มเลขนี้คือข้างหน้าก็เป็นเลขเก้าด้วย เก้า สาม ห้า เก้าเนี่ย พื้นฐานในการที่คุณทำคือคุณทำอะไรก็ได้ ถ้าเกิดคุณไปเจออะไรที่คุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่ ต้องไปเผชิญกับใครก็ตามคุณไม่สนคุณพร้อมเลยคุณพร้อมไป ผมถึงบอกว่าเลขกลุ่มนี้เป็นนักสร้างโอกาสที่ดีคือ เตรียมตัวเอง แล้วเวลาเจออะไรก็ไม่ไม่สนว่าจะต้องเจออะไร ขอให้มันได้ก้าวไปก่อนไปก่อนไว้ ไปไปทำก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปลงมือทำอีกทีว่าได้ไหม นั่นแหละผมถึงบอกว่ากลุ่มเนี่ยคือนักสร้างโอกาสที่ดี แต่จะคว้าได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีเลขนี้แล้วคุณจะต้องชนะสำหรับผมมันคือเลขของนักสร้างโอกาส เพราะคุณพร้อมอ่ะคุณ คุณพร้อมที่จะเผชิญอะไรก็ได้ แล้วคุณกล้าที่จะไปลงมือทำ นะครับแพ้ชนะอยู่ที่ความพร้อมแบบ ความพร้อมในเรื่องนั้นๆน่ะ ว่าจะมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเออมันพร้อมมากโอกาสชนะก็สูงแต่ถ้ามันพร้อมน้อยอย่างน้อยๆคุณก็ได้ไปแข่งคุณก็ได้ไป คว้ามันมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดี นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีผลต่อคนที่ ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยทำอยากทำอะไร เพราะคนเรื่องเนี้ย ถึงจะไม่รู้ว่าช่วงนี้จะต้องทำอะไรแต่เมื่อไหร่ที่เจอปัญหาดูอุปสรรคอะไรที่ต้องมาแก้ไข เขาพร้อมทำเขาพร้อมที่จะเอาเอาเว้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ นะครับก็แล้วแต่ว่าเราชอบไหมนะแต่ข้อด้อยมันก็ก็มีแน่นอนคือมันเป็นคนที่ หนึ่ง เขาเรียกว่ามองทางแบบมองทางคนอื่นยากอะ นึกออกใช่ไหมมองทางคนอื่นยากคือ ถ้ามองทางของตัวเองก็จะส่วนใหญ่จะไปแต่ทางของตัวเองไม่ค่อยไปทางคนอื่นเท่าไหร่ รับฟังน้อย รับฟังน้อยแต่รับฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากจะฟัง แล้วก็สิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเองเท่านั้น ก็หัวแข็งพอสมควรนะครับคำว่าหัวแข็งเต็มสิบเลขนี้ก็ประมาณแปดอะ <laughs> ประมาณแปดอะนะครับแล้วค่อนข้างจะ แต่ถ้าเกิดเรื่องนั้นยิ่งเป็นเรื่องที่เขาชอบจะทำด้วยโหอันนี้ยิ่งไม่ฟังอะไรเลย <laughs> เอาแต่ใจพอสมควรนะครับ หรือด้านด้อยก็มีเนาะ ก็ระวังหน่อยแล้วกัน ครับอ๋อแล้วเลขนี้ คนที่มีความมั่นใจมีความสามารถระดับกลุ่มเลขเนี้ยต้องระวังก็คืออย่าประมาท อย่าประมาทนะครับเมื่อไหร่ติดประมาทเนี่ยโอกาสที่คุณจะรอดเนี่ยอาจจะ โอกาสที่คุณจะได้ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะ ลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับเพราะนั้นอย่าประมาทอย่าคิดว่าห้าเก้ามีเสร็จแล้วมันจะเป็นคือเราจะ บางคนอาจจะมองว่าห้าเก้ามันดูรอบคอบดูอะไรอย่างนี้นะแต่สำหรับผมผมมองว่าเขาเป็นคนที่มองในทางที่ ทางที่เขามองว่าเออมันทำได้เว้ย แล้วไปทำถามว่ามันพลาดได้ไหมพลาดได้ครับไม่ได้รอบคอบ อะไรแบบขนาด perfect เพราะผมไม่เชื่อว่าเลขมันทำให้แบบสะท้อนแนวทางว่ารอดข้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่พลาดได้อ่าแต่ก็พลาดยากอืมมันพลาดยากแต่ก็นั่นแหละผมถึงบอกว่าอย่ามั่นใจเกินไปเผื่อใจไว้ว่าเฮ้ย เวลาเจออุปสรรคต้องเผื่อใจไว้ด้วยเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้นะเรื่องนี้ต้องหาทางหนีทีไล่ไปด้วยนะครับแล้วจะดีนะครับก็พยายามเตือนตัวเองนะครับไม่ใช่ว่ามีเลขห้าแล้วมันจะแบบเป็นสติผมบอกแล้วเลขห้าคือเลขที่เป็นแนวทางสู่สติได้ง่ายแต่ถ้าจะให้มันมี เราก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเองด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหลังท้ายๆถ้าใครชอบนะครับกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้ส่วนด้านหน้านะครับ เก้าสามห้าเก้า เป็นลักษณะของคน มาดเข้ม นะครับดูนิ่งๆอ่ามาดเข้มดูนิ่งๆแต่มีความคล่องตัว คือเหมือน เหมือนรถแข่งอ่ะเหมือนรถแข่งเวลาจอดมันก็ดูนิ่งๆใช่ไหมพอออกตัวมันก็ปูดไปเลยนึกออกใช่ไหม <laughs> เออประมาณนั้นอ่ะก็เป็นคนแบบถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งแต่เมื่อไหร่ได้เคลื่อนตัวหรือเคลื่อนที่ก็จะมีความคล่องตัว นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ออกแนวทหารตำรวจอาชีพที่มันต้องใช้ ร่างกายนะครับส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะออกแนว working woman นะครับไปที่ไหนก็ดูมีความน่าเชื่อถือดูมีความ ผมว่ามันสะท้อนแนวทางของผู้หญิงทำงานน่ะ ผู้หญิงที่ใส่ กึ่งสูทอ่ะอืมอ่าใส่ชุดบูติกหน่อยประมาณนี้นะครับชุดที่แบบว่าเออไปแนวชุดทำงานชุดอะไรพวกนี้เหมือนพนักงานที่แบบมีความคล่องตัวหน่อยอ่าพอเสื้อผ้าใส่กางกงกางเกงถึงจะเป็นกระโปรงก็อาจจะเป็นกระโปรงที่สามารถ ขยับตัวได้ง่ายได้คล่องนะครับเน้นการแต่งตัวที่มันถูกกาลเทศะเป็นหลักแล้วก็เน้นความคล่องตัวเป็นหลักแต่ยิ่งถ้าเป็นงานผู้หญิงที่ต้องแบบเวทแอมเจอร์หน่อยเออ เลขกลุ่มนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นบุคลิกที่เข้าเข้าแนวเข้าแนวเลขนี้เลยนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ ดึงดูดเรื่องความสวยความงามความอะไรพวกนี้แต่คือมันก็ได้เรื่องของความคล่องตัวนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมต่อไปนะครับเรื่องของความรัก ก็เป็นคนที่ชอบจัดแจงชอบแต่งชอบอะไรพวกนี้นะ คือถ้าจีบก็ยากนิดนึงเพราะเขามีความเป็นตัวเองสูงแต่ถ้าคนเลขนี้จะจีบใครเนี่ยเขาชอบสร้างโอกาสไง เขาต้องล็อกล็อกเป้าแล้วเขาประมาณว่าล็อกเป้าแล้วฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยถ้าเจอคนที่ฉันใช่แล้วฉันเอาแน่คนนี้ฉันเอาแน่ประมาณเนี้ย อ่าถ้าเป็นคนดีๆนะ ถือว่าโอเคโอเคมีความตอบตอบโจทย์ตัวเองว่าอย่างนี้ชอบนี้งี้งี้เออ ไปตามทางตัวเองแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย มันก็ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะเหลี่ยมอยากจะได้ไง หาวิธีไหนก็ได้ให้เจอเธอจะต้องได้เธอมาอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีแนวแบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของความรักด้วยนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ แต่แล้วก็ไอ้ความโรแมนติกหวานแหววอะไรไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีทุ่มแบบทุ่มใส่เต็มร้อยอยากได้ก็ต้องอย่างนี้นี่บางทีก็อาจจะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ถ้าคนชอบแนวเข้มๆคล่องๆ ชัดเจนชัดเจนนะอันนี้โอเคอ่าจะเข้าแนวได้ โอเคต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน เลขที่เก่งเรื่องงานเลขที่เก่งเรื่องการสร้างโอกาสอะไรพวกนี้ คือถ้าพูดถึงการหา ผมก็มองว่า ก็เด่นอยู่ระดับหนึ่งนะครับประมาณเต็มสิบให้สักแปดสักเก้านะครับการหานะ การหาคือถ้าเกิดว่าจะล็อกเป้าอะไรก็คงจะได้ตามนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นคนหาเก่งอะไรมากมายเหมือนเพราะว่าไม่ได้มีเลขที่สะท้อนแนวทางจะต้องได้มาซึ่งทรัพย์ซึ่งอะไรอย่างเช่นเลขสองเลขหกเลขแปดเป็นหลักแต่นี่คือเป็นเลขทำงานเก่งการวางแผนเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นการเงินก็คือ ก็ผมมองว่าก็ไม่อับจนอ่ะก็มีโอกาสที่จะไปสร้างรายได้หรือว่าหารายได้มาจุนเจือตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งแล้วยิ่งถ้าเกิดมีแรงผลักจากว่าถ้าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอยากได้เงินเท่านี้เท่านี้เขาจะพยายามไปคว้ามันให้ได้ นะครับนี่คือการหานะ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับส่วนเรื่องการจัดการเขาเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่ส่วนของที่ไม่อยากได้ก็มักจะไม่เอาเลย เขารู้สึกว่ามันไม่จำเป็น ถือว่าการจัดการการเงินผมมองว่า ทำได้โดดเด่นนะครับก็ประมาณเต็มสิบก็สักแปดสักเก้าอ่ะเพราะนั้นรวมๆแล้วเลขกลุ่มนี้ ผมให้ประมาณแปด ภาพรวมการเงินนะให้ประมาณเจ็ดประมาณแปด นะครับเผื่อ drop ลงมาเจ็ดก็เผื่อว่า พอเขาไม่ได้เด่นเรื่องของการเงินเป็นหลักการหาเงินเป็นหลักไงแต่อาจจะจัดการได้เก่งก็ประมาณเจ็ดประมาณแปดนะครับสำหรับภาพรวมเรื่องเรื่องการเงิน อ่ะ น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้หน้าท้ายนะครับเรื่องความรักเรื่องของ การเงินนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ แล้วมีหลายคลิปไอ้ไหมมีหลาย มีหลายทั้งทางเพจและทาง YouTube ถามเข้ามาว่า สำหรับตำแหน่งที่ครูเอกสอนเนี่ยมันมีเรื่องของตำแหน่งความรักตำแหน่งอะไร ตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรไหมคือตำแหน่งการเงินตำแหน่งอะไรวะไม่มีนะครับ ที่ครูเอกเล่าให้ฟังก็คือต้องดูภาพรวมทั้งหมดของเบอร์อย่างเช่นการเงินข้างหน้าคุณเป็นยังไงตรงกลางคุณปฏิบัติยังไงแล้วแนวทางคุณจะเป็นแบบไหน คือมันต้องดูทั้งหมดมันถึงจะมองถึงการเงินได้มันไม่มีจุด fix เลยเนี่ยคือจุดเงิน ผู้เอกมองว่ามันมหัศจรรย์นะมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ไม่มีทางเลย คุณต้องมองเหมือนคนน่ะผมมองเบอร์เหมือนคนน่ะ ภายในสู่ภายนอก ถ้าภายในคุณคิดยังไงคุณลงมือทำยังไงแล้วบุคลิกลักษณะที่คุณต้องไปเจอต้องเจอกับอะไรมันถึงจะเข้ามาทั้งหมดค่อยมาวิเคราะห์กันทั้งหมด ไม่ใช่บอกตรงนี้ต้องการเงินตรงนี้ต้องมีเลยตรงมัน มันผมว่ามันมหัศจรรย์เกินไป แต่ถ้าเออเรามองเลขให้มันครบรอบด้านว่าอ๋อมันสะท้อนคนประมาณเนี้ยคนประมาณนี้เขาจะไปหาเงินประมาณไหนคนประมาณนี้เขาจะประสบความสำเร็จยังไง ก็นี่คือแนวทางการ มองเบอร์ของครูเอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งเรื่องของการเงินความรัก อะไรนะ สุขภาพอะไรไม่มีไม่มีฟิกมันต้องดูทั้งเบอร์นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามน่าจะตอบโจทย์ทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกสำหรับช่องครูเอกด้วยแล้วพบกันทุกวันนะครับช่วงนี้ทำทุกวันแน่ในปีเนี้ย ตอนนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหกหกยันหกเจ็ดนะครูเอกเชื่อว่า คิวที่ขอมาก็คงต้องรีวิวเลขสี่ตัวไปเรื่อยๆ โอ้น่าจะ สองสาม ปีเลยครับถ้ายังขอกันเข้ามาเรื่อยๆเพราะเลขสี่ตัวครูเอกจะไม่ทำซ้ำนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆยกเว้นที่มันซ้ำตรงกันเป๊ะๆสี่ตัวเนี่ยอาจจะอ่ะก็กลับไปดูนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ